<fig urable> สบายดีทุกคนมือ <hein>? นี้เขากลับมาาก็ที <kan. Becca> <food> ่พากันไปย่างลินที่พากันไปถ่ายบรรยากาศงามๆมาให้เบิงมือนี้ก็มีแดดจ้องแดดจองเสียงรถไอคิกสุดม่อย่างนี้พากันไปย่างการเลี้ยงหมาของคนฟินทุกเศร้าแหลง หรือว่าผูใ้ใดมีเวลาหลายก็นั่นก็อาจจะเป็นเจ้าสวยแรงจะพามาออกมาย่างไปขี้ไปเหีียวเพื่อบอยมันเหีียวใส่ในบ้านในเฮือนเนาะอันนี้หมาของเขาก็คือมากหลายหิมะเป็นไอศ์กรีมของเพื่อนเลยแหละการเลี้ยงหมาในประเทศฟินแลนด์ถ้าจะออกนอกบ้านทุกครัง้งก็คือต้องมีเสือ้อมีสส่เสื้อที่จุงมหมานะต้องได้จุงไดนะ้พวกเจ้า คันบ่จุงถ้าหมาเจ้าไปกัดเขาไปสร้างความเสียหายห,ายหรือว่าอยังเจ้าฮับพิชอบุตรเลยได้อันนี้ก็คือว่ามาจากประสบการณ์ของเขาเพราะว่าหมาเฮาไปกัดคนหลายเทือแล้วแล้วก็เสียเงินหลายพันแล้วคือประสบการณ์เลยแหลนะจะปล่อยหมาออกจากเสือกเด็ดขาด่าปล่อยคือค่อยเด็ดขาดอันนี้คือเขาปล่อยก็คือว่าเฮาเหลียว้ายเหลียวขวาแล้วบบเห็นคนมั่นใจแล้วว่าเออบบมีคนแล้ว ก็จปป่อยเพื่อให้หมาเขาได้เป็นแล่นไปออกกําลังกายตามใจที่มันอยากไปฮแหลอันนี้ก็คือหมาของเขาก็ะโตใหญ่หลายเบิ่งจกสาภาของจาของหมาและหมาหมานี่ได้ห้ากกิโลและเขาได้40่กิโลนี่เท้าก็จะไปแบบอารมณ์ดีจังสิแหละไปทางไหนก็ไป แต่ว่าหมาตัวใหญ่ละลาแต่ว่าหู้จะขวมเลยเขาเจ้าเลี้ยงมันมาให้หู้จะขวมแล้วก็เออโบหฮโบอันนั้นโบเป็นหมาที่เออขี้โมโหหรือว่าใจหายเป็นหมาที่อารมณ์ดีแล้วก็เลี้ยงก็เลี้ยงคือกับลูกอยู่ในบ้านนี่แหละเลี้ยงคือกับคนเฮานี่แหละกินอย่างก็กินกินอย่างก็ให้กินอย่างก็เออมีอย่างให้กินให้กินซีนให้กินปลากินทุกสิ่งทุกอย่างคือกับเฮานี่แหละ แต่ว่าสิ่งที่หมาของเขากินบ่ด้ก็คือเอ่อข้นุ่มปังแพ้ถ้าเท้ากินแล้วเท้าจะ้องเสียเลยอันนี้ก็คือเขามาฮอดบ้านแล้วเนาะแล้วจะมาลิ้นเอ่อเตะบ้านนี่เท้ามากขนาดไหนเมือ่อใดที่เพื่อนอารมณ์ดีเพื่อนก็จะมาเล่นอย่างสีแหละก็จะมาเล่นเฮาโบเล่นก็ไปคาบให้เฮาเล่นนําเมือ่อใดเพื่อนอารมณ์ดีนะคันเฮาโบเล่นก็มากวนเฮายันแหละ เมื่อไหนเพิ่นบ่อารมณ์ดีเพื่อนก็ไปนอนอยู่บ่เพิน่นนอนบ่้สนใจไผเมื่อไหนเพื่อนอารมณ์บดีอได้อารมณ์ดีเพิ่นก็ค้าบมาเล่นรแหละของเล่นเพื่อนนะ่ะในสุดท้ายนี่ก็ครอบใจสำหรับการติดตามรับชมเลยเดอ้อปากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮาอันนี้ก็คือ มือไหมหัดลิ่นในแท้เนี่แหละเห็นอย่างก,กระบ,บุเป็นลองลองผิดลองถึกตัดคลิปกันเลยจ้าไหนก็ครอบใจหลายๆายเอมนูเพื่อนมอเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามรับสมเขาครอบใจลายลาย